ทำไมอยู่ได้นานนะ
พี่ว่าใส่เอาใหม่สิพี่ว่าใส่เอาใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น
มันกลายไปปีนข้างหลังเหมือนพี่ฟ้าใสไป
แม่ดู หนูอยากลงเว้ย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 
มันตัวอะไรนั่นคุณไกลไปดูดิ
แม่มุม
แมงมุมหรือว่าจิ้งจก
แม่มุมนี่แหละเนี่ย
แมงมุมเหรอเนี่ย
แต่น่ามีใหญ่อยู่
สไปเหรอ
ไปเดแมน
สไปเกอร์เหรอ
บ่อย
พี่ไก่ไปปีนฝั่งเดียวกับพี่ฟ้าใส คุณไก่ไปปีนเหมือนพี่ฟ้าใสแล้วไปเป็นสไปเดอร์ไป คุณไก่ไปเป็นสไปเดอร์ไป พี่ไก่ ไปทำพี่ทำไม
ขี่ไม่ได้
ไปขึ้นมา ครับ ว้าว ดวงจันทร์นะลูก
น้ำโดนอะไร
ดวงจันทร์มาแล้ว
อีกนิดนึงก็มี อีกนิดนึงก็หมด อีกนิดนึงก็หมดแล้ว เฮ้ยคนมันยิ่งกลัว
คุณไก่เดี๋ยวขี้ดินเข้าตา
ก็นั่งมาอุ้มเหมือนเมื่อกี้ ขี้เกียจ
คุณไก่มานี่ถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวแม่อุ้ม มาถือกล้องให้แม่หน่อยเดี๋ยวถือกล้องไว้นะเดี๋ยวแม่จะอุ้มพี่ฟ้าใส นี่จับตรงนี้
ดูไปนี่ดูอะไรนะ
หนึ่งสองปุ๊บ
แม่ดูเธอเอง
ให้พี่แม่จะไปดูพี่ฟ้าใสโหน พี่ฟ้า ตัวอะไรเกาะอยู่บนเนี้ย
อุ้ย
ตัวอะไรลูก เอาขาออกสิ พี่ฟ้าใสขึ้นไกลหลบเดี๋ยวโดนหน้าคุณไกล เดี๋ยวเท้าโดนหน้าลูกพี่ฟ้าใสจะไกลหลบ คุณไกลหลบเดี๋ยวพี่ฟ้าใสจะตกแล้ว เอาขาออก ฟ้าใสเอาขาออกเดี๋ยวหัวฟาดพื้น เอาขาออกแล้วปล่อยตัวลงมา ปล่อยมือ
พี่ว่าใส่เอาใหม่พี่ว่าใส่เอาใหม่ ชีเรียกกันอะไร
ให้เล่น ให้ฟ้าใสเล่นด้วย
ซอมบี้ เฮ้ยต่อไปค่ะ เอาออกไม่ได้
ไม่ใช่เป็นซอมบี้เหรอลูก เป็นไปเดอร์แมนดีกว่า เร็ว
ตึง
ไปโหนเหมือนพี่ฟ้าใสดิ เป็นโหนตะข่ายดิ เร็ว
ข้าเป็น
ข้าเป็นอะไร
ทั้งหมดเดิน
โอ้ย
เตะ
อย่าทำแม่แม่เจ็บ
ตึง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  ตึง
โอ้ดูพี่ต้นน้ำมันปั่นจักรยานใครเขาน่ะ
หนึ่ง
ต้นน้ำตาฟ้าใสก่อน
อะไรมันตอบอีก
อุ้ย ทะลุรูไปเลย
แม่เลย
ไกลเดี๋ยวแม่ไปวิ่งรอบสนามก่อนนะ
โอ้ย
ดูไอคิวไกลคุณต้นน้ำดูไอคิวชินเขาปั่นจักรยานดูนู่นเขาจะผอมกันใหญ่แล้วเฮ้ เธอคิดจะปั่นจักรยานบ้างไหม โอ้ยอะไรจะฟาดหัวจักรยาน
แม่ไปวิ่งกับหนูไหม
ไป
แม่